เรื่องรัฐประหารในการเมืองไทยเนี่ย หลายคนคงรู้สึกเหมือนกันนะคะว่า มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นซ้ำๆวนไปวนมา จนกลายเป็นวงจรที่เราคุ้นเคยกันดี วันนี้เราจะมาลองแกะรอยกันดูค่ะว่าไอ้เจ้าวงจรที่ว่าเนี่ย หน้าตามันเป็นยังไง เกิดขึ้นได้ยังไง และที่สำคัญที่สุดเลยนะ มันทิ้งอะไรไว้ให้ประเทศเราบ้าง ไปเริ่มกันเลยครับ สิบสาม สิบสาม ครั้งครับ นี่คือจำนวนครั้งที่ประเทศไทยมีการรัฐประหารสำเร็จนะคะนับตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คือตัวเลขนี้มันบอกอะไรเราได้ชัดเจนมากเลยว่า การแทรกแซงโดยกองทัพเนี่ย มันไม่ใช่เหตุการณ์พิเศษอะไรเลย แต่มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์การเมืองไทยมาเกือบจะร้อยปีแล้ว แล้วที่น่าตกใจกว่านั้นคือ ไอ้เลข สิบสาม เนี่ย มันนับแค่ครั้งที่ทำสำเร็จนะฮะ ถ้าเราไปนับรวมความพยายามที่ล้มเหลว หรือที่เราเรียกกันว่ากบฏเข้าไปด้วยเนี่ย ตัวเลขมันจะพุ่งไปอีกเกือบเกือบสิบห้า ครั้งเลยทีเดียว คือรวมๆแล้วเนี่ยเกือบ สามสิบ ครั้ง โอ้โห ภาพมันชัดมากเลยว่า กองทัพเข้ามามีบทบาทกับการเมืองไทยอยู่ตลอดเวลาจริง ๆ คือพอเห็นตัวเลขแล้วมันก็น่าทึ่งใช่ไหมครับ แต่คำถามคือทำไมมันถึงเกิดขึ้นบ่อยขนาดนี้ล่ะ เพื่อจะเข้าใจเรื่องนี้เนี่ย เราอาจจะต้องถอยกลับมาดูภาพที่มันใหญ่ขึ้นอีกนิดนึง ย้อนไปดูประวัติศาสตร์กันสักหน่อยครับ ใช่ครับ เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะ แต่มันเป็น pattern เป็นรูปแบบที่เกิดขึ้นต่อเนื่องมาเกือบจะศตวรรษแล้วจริง ๆ ตั้งแต่ที่เราเปลี่ยนแปลงการปกครอง สิ้นสุดระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ไปเนี่ย กองทัพก็เข้ามาเป็นผู้เล่นคนสำคัญ ที่คอยกำหนดทิศทางการเมืองของประเทศมาโดยตลอดเลย ทีนี้พอเรามาลองไล่ดูรายชื่อการรัฐประหารแต่ละครั้งเนี่ย จะเห็น pattern ที่น่าสนใจมากๆเลย คือมันเกิดขึ้นซ้ำๆกันอยู่เรื่อยๆ นะครับ ส่วนใหญ่เลยเนี่ยก็คือการโค่นล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง แต่ที่พีคกว่านั้นก็คือ บางครั้งมันเป็นการรัฐประหารตัวเองด้วยซ้ำไป อย่างในยุคของจอมพลสฤษดิ์เนี่ยที่ยึดอำนาจจากรัฐบาลของตัวเองซะงั้น เพื่ออะไรก็เพื่อกระชับอำนาจให้มันเบ็ดเสร็จเด็ดขาดมากขึ้นไปอีก คำถามต่อมาคือ แล้วการรัฐประหารพวกนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง มันเหมือนกับว่าเขามีตำราหรือมีสูตรสำเร็จที่ใช้ซ้ำแล้วซ้ำอีกเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ล่ะครับคือหัวใจสำคัญที่เราจะมาเจาะลึกกันในส่วนนี้ โอเค สูตรสำเร็จที่ว่าเนี่ยมันมี สี่ ขั้นตอนง่าย ๆ เลยครับ ขั้นแรกเลยนะ สร้างข้ออ้าง คือเริ่มจากการปั่นกระแสก่อนเลยว่า ประเทศกำลังมีวิกฤต มีการทุจริตคอร์รัปชัน มีความขัดแย้งรุนแรง พอสังคมเริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย มันถึงทางตันแล้วจริง ๆ ก็จะเข้าสู่ขั้นที่ สอง ครับ ยึดอำนาจ อันนี้คือใช้กำลังทหารเข้าควบคุมจุดยุทธศาสตร์สำคัญ แล้วก็อย่างที่เราเห็นกันบ่อยๆ คือประกาศผ่านโทรทัศน์ พอคุมสถานการณ์ได้แล้วก็มาถึงขั้นที่ สาม ควบคุมอำนาจ ยกเลิกรัฐธรรมนูญฉบับเก่าซะ ประกาศกฎอัยการศึก จำกัดสิทธิเสรีภาพต่างๆ และที่สำคัญที่สุดเลย คือขั้นสุดท้ายครับ สืบทอดอำนาจ ซึ่งมันมักจะไปจบลงที่การร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมา เพื่ออะไร ก็เพื่อให้กลุ่มอำนาจเดิมยังคงมีอิทธิพลต่อไปได้นั่นเอง แล้วพอฝุ่นควันมันจางลงจากการรัฐประหารแต่ละครั้งเนี่ย เคยสงสัยกันไหมครับว่า อะไรคือสิ่งที่มันทิ้งไว้เป็นมรดกให้กับประเทศเราบ้าง ในส่วนนี้ล่ะค่ะ เราจะมาดูผลกระทบในระยะยาว ที่บางครั้งเนี่ยมันฝังรากลึกจนแก้ไขได้ยากมากๆ คำว่าวงจรอุบาทเนี่ยถูกหยิบยกขึ้นมาใช้อธิบายสภาวะนี้เลยครับ มันคืออะไร มันคือการที่ประเทศเราเนี่ยเหมือนติดอยู่ในกับดัก เป็นกับดักของประเทศที่มีรายได้ปานกลาง คือเราไม่สามารถพัฒนาไปสู่การเป็นประเทศรายได้สูงได้สักที ซึ่งสาเหตุสำคัญมากๆเลยเนี่ย ก็มาจากความไม่มั่นคงทางการเมือง ที่เกิดจากการรัฐประหารซ้ำไปซ้ำมานี่แหละครับ แล้วไอ้วงจรนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะครับ แต่มันถูกหล่อเลี้ยงด้วยปัญหาเชิงโครงสร้างเดิมๆของเรานี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นความไม่มั่นคงทางการเมือง ที่ทำให้นโยบายดีๆ มันไม่ต่อเนื่อง การทุจริตที่มันกัดกินประเทศ ความเหลื่อมล้ำที่มันถ่างกว้างขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งปัญหาทั้งหมดนี้เนี่ยมันยิ่งเลวร้ายลงไปอีก ทุกครั้งที่เกิดรัฐประหารขึ้นมา แต่ถ้าจะพูดถึงผลกระทบที่อาจจะร้ายแรงและยาวนานที่สุดอย่างหนึ่งเลยนะ ก็คือความเสียหายที่เกิดขึ้นกับระบบกฎหมายของประเทศเราครับ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยเขาเรียกว่าความผกผันของกระบวนการทางกฎหมายครับ ไอ้ความผกผันที่ว่าเนี่ยมันเห็นภาพชัดมากเลยครับ ลองนึกตามนะครับ ฝั่งหนึ่งคือการออกคำสั่งต่างๆ ในยุครัฐประหาร โอ้โห มันรวดเร็วมาก ใช้คนไม่กี่คน ไม่ต้องมีใครมาถกเถียงเลย แต่อีกฝั่งหนึ่งสิครับ คือการจะไปยกเลิกคำสั่งเหล่านั้น กลับต้องไปผ่านกระบวนการในรัฐสภาที่มันช้ามาก ซับซ้อน แล้วก็อาจจะใช้เวลาเป็นปีๆ หรือบางทีอาจจะไม่สำเร็จเลยด้วยซ้ำไป นี่แหละครับ คือสิ่งที่สร้างระบบกฎหมายแบบสองมาตรฐานขึ้นมาอย่างชัดเจน มันคือระบบที่ความยุติธรรมได้ไม่ถูกใช้อย่างเท่าเทียมกัน คือกลุ่มหนึ่งมีอำนาจออกกฎหมายได้ตามใจชอบเลย ในขณะที่คนอื่นๆ ต้องไปต่อสู้ในกระบวนการที่มันทั้งช้า ทั้งยากลำบากเพื่อจะแก้ไขมัน เอาละครับ เรามาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว ซึ่งเป็นประเด็นที่น่าขบคิดมากๆเลย เราจะมาสำรวจผลลัพธ์ที่มันอาจจะฟังดูไม่น่าเชื่อ ซึ่งมันเกิดจากความเข้มแข็งของคนในประเทศเรานี่เองครับ ความเข้มแข็งของประชาชน กลายเป็นจุดอ่อนของชนชั้นนำ ประโยคนี้ฟังดูย้อนแย้งมากๆเลยใช่ไหมครับ แต่มันอาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยอธิบายว่าทำไมวงจรนี้มันถึงยังอยู่กับเรามาได้จนถึงทุกวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันหมายความว่ายังไง คือความย้อนแย้งมันอยู่ตรงนี้ครับ เพราะว่าคนในประเทศเราเนี่ยมีความสามารถในการปรับตัวและดิ้นรนเอาชีวิตรอดสูงมาก หรือที่เราชอบพูดกันติดปากว่าสู้ชีวิตนะครับ คือไม่ว่าระบบมันจะล้มเหลวแค่ไหน แต่ผู้คนก็ยังหาทางอยู่รอดกันได้ ซึ่งสิ่งนี้แหละครับ ที่มันกลับทำให้ชนชั้นนำหรือผู้มีอำนาจเนี่ยไม่ได้รู้สึกถึงแรงกดดันที่แท้จริงจากความล้มเหลวในการบริหารของตัวเองพอเป็นแบบนี้ความจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องปฏิรูปโครงสร้างอะไรต่างๆ มันก็เลยลดน้อยลงไป ความสามารถในการปรับตัวหรือความสู้ชีวิตของคนเนี่ย มันเลยกลายเป็นเหมือนกันชนขึ้นมา โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ เป็นกันชนที่คอยดูดซับแรงกระแทกจากการบริหารที่ย่ำแย่เอาไว้ ผลก็คือ รอยร้าวใหญ่ ๆ ในระบบ มันถูกซ่อนเอาไว้ และปัญหาที่แท้จริง ก็เลยไม่เคยถูกแก้ไขสักที และนี่ก็คือคำถามสำคัญที่ต้องทิ้งท้ายเอาไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่า ถ้าความสู้ชีวิตของผู้คน มันกลายเป็นสิ่งที่คอยพยุงระบบที่ล้มเหลวเอาไว้โดยไม่ตั้งใจ แล้วเมื่อไหร่กันล่ะ ที่ปัญหาที่แท้จริง จะถูกมองเห็นและได้รับการแก้ไขอย่างจริงจังสักที